ดูเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกดาวพฤหัสเคลื่อน
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรวมไทยสร้างชาติทำไมช่วงนี้ดราม่าเยอะ
เหมือนงานเข้าใช่ไหมรวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้อย่างน้อยเจอสองประเด็นประเด็นแรกเนี่ยคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขผู้สมัครสสของพรรคเนี่ยจังหวัดเลย
ครับ
ก็นำทีมเนี่ยค่ะบุกไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติที่ซอยอารีอ้างว่าเหมือนพรรคไม่ได้ดูแลกระสุนน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยไม่รักษาสัญญาเลยหาเสียงยากหัวหน้าเองเนี่ยหัวหน้าพรรคน่าจะหมายถึงคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคก็ไม่คุยด้วยกับกลุ่มพวกเขาผู้สมัครอีสานภาคกลางภาคเหนือบางส่วนนะฮะเลขาไลน์ไปก็ไม่อ่านไม่ตอบบอกว่าคุณปรีชาบอกเป็นรัฐมนตรีมาสองกระทรวง
ครับ
ยังไม่เคยเจอการเมืองแบบนี้มาก่อนเลยนะคะก็พูดไปพูดมาอยู่ที่หน้าที่ทำการพรรคเนี่ยตอนแรกบอกว่าถ้าไม่มีใครมาพูดมาคุยเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำเนียบ
อืม อืม
ปรากฏว่าระหว่างนั้นที่คุณปรีชากำลังให้สัมภาษณ์อยู่เสหิค่ะหิมาลัยผิวพรรณ
อย่าบอกนะว่ามา
เดินผ่าเข้ามาในกลางวงนี้เลยแล้วบอก
นักเคลียร์
ขออนุญาตครับเนี่ยในฐานะผู้ประสานงานของพรรคเนี่ย
ครับ
ไหนมีอะไรจะมายื่นไหม
อืม
ข้อเรียกร้องอะไรคุณปรีชาบอกไม่มี
อ้าว
แล้วผู้เสหิก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะนักการเมืองคือยืนฟังอยู่แล้วในระยะหนึ่งอ่ะจริงๆอ่ะนักการเมืองเนี่ยเสนอตัวมารับใช้ประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งพรรคเขาบอกว่าพรรคเขาไม่มีนายทุนไร้ทุนเพราะว่ายึดมั่นอุดมการณ์ปกป้องชาติรับใช้ประชาชนนะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้มีทุนรอนอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ทางนี้เขาบอกว่าไม่ถึงตามกฎหมายเลือกตั้งไงแล้วก็บางคนเขาก็บอกว่าอย่างปราศัยที่อีสานเนี่ยก็อยากให้พลเอกประยุทธ์ไป
อืม
สุดท้ายก็ไม่ได้
พลเอกประยุทธ์ขึ้น
ไม่ได้ไป
ไปอีสานไกลสุดนี่ใช่โคราชไหมเนี่ย
ก็น่าจะใช่ประมาณนั้นแต่ทางนี้เขาก็เลยบอกเขาหาเสียงยากแล้วบางคนก็ประกาศยุติการหาเสียงไปเลยเขาบอกว่าไม่หาไม่หาเสียงแล้วแล้วก็แล้วแต่ว่าประชาชนจะชอบจะชื่นชอบก็ให้เลือกทั้งพรรคทั้งคนนะคะ
ไม่น่าจะไปไกล อืม คือไม่เอาแล้ว อ่า กระสุนหมดนี่ไม่ใช่เรื่องเดียวนะดราม่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังมีปมยิงเลเซอร์หาเสียงบนสะพานพระรามแปดอีกครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนให้ไปเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติตื่นตาตื่นใจครับเห็นแล้วมันตื่นตาตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจกันได้ไม่นานกลายเป็นปัญหาแล้วฮะ หาเสียงแบบนี้ผิดกฎหมายไหมคำถามมาทันที
ค่ะ
สะพานพระรามแปดของหลวงใช่ไหม
อืม
ใครคิดใครสั่งให้ทำนะครับมันมีคำถามตามมาเยอะครับแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณสุชาติชมกลิ่น เขามองว่าการไปยิงเลเซอร์บนสะพานพระรามแปดเป็นความหวังดี
ค่ะ
เป็นความหวังดีของใครเป็นความหวังดีส่วนบุคคล
อืม
ไม่เกี่ยวกับพรรคพรรคไม่ได้ทำแล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่ได้ไปโยนความผิดให้ลูกพรรค เพราะอะไรเพราะก่อนหน้านี้คนที่เผยแพร่ภาพนี้ก็คุณทิพานันท์
ค่ะ
สิริชนะ
เห็นบอกมีรายงานว่าปิดห้องคุยกันด้วยเมื่อวานที่ทำเนียบทั้งคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคพลเอกประยุทธ์แล้วก็เรียกคุณทิพานันท์มาพูดคุย
ครับ อืม
มีรายงานว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยคุณพีรพันธ์ก็ตำหนิคุณทิพานันท์ตรงนั้นเลยนะคะ
ตรงนั้นเลยเหรอ
ประมาณว่าแบบทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไม่ปรึกษาไม่พูดคุยทำอย่างนี้ได้ยังไงใช้อะไรคิดอะไรประมาณเนี้ย
อ่า ครับ
บอกมาแบบนี้ในระหว่างนั้น
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แรงนะ
แล้วก็เมื่อวาน <laughs> อันนี้เป็นรายงานมาว่าที่เขาบอกว่าได้ยินมา
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีการตามหาตัวคุณทิพานันท์ปกติเนี่ยเวลาแถลงครม.จะเห็นคุณทิพานันท์อยู่ข้างหลัง
เจอง่ายครับ
เมื่อเมื่อวานไม่เจอเลย
ไม่เจอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือแถลงการของพรรคเนี่ยมันเป็นการประกาศชัดเจนว่านี่เป็นการตัดสินใจโดยส่วนตัวของคุณทิพานันท์
ไม่มีใคร ค่ะ
ไม่ได้ผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ภายในพรรคนะครับเรียกง่ายๆคุณทิพานันท์รับเต็มฮะ รับเต็มๆเรื่องนี้ชวนวิเคราะห์กันกับพี่ประจักษ์นะครับพี่ประจักษ์เรื่องนี้สุดท้ายพรรคมีแถลงการออกมาแบบนั้นมันก็เหมือนกับ มีมีมีการแสดงความรับผิดชอบอ่ะแล้วพรรคก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้ผิดเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็มีคนมองก็ความผิดมันสำเร็จไปแล้วแล้วพรรคได้ประโยชน์
ครับพอมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนต้องหาแพะเหมือนกันครับ
ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่สุดท้ายเราก็ยังไม่เห็นแพะนี้ออกมานะฮะ
อืม
แต่ว่าทั้งหมดมันนำไปสู่เรื่องราวที่มันเป็นประเด็นประเด็นคำถามอย่างที่คุณต้นอุรชัยเกริ่นเอาไว้นั่นแหละ คือหลักเกณฑ์กติกาว่าด้วยป้ายในการหาเสียงของกกตนี่มันชัดเจนอยู่แล้วครับ และเรื่องการขออนุญาตนะครับในการใช้พื้นที่เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีข้อกำหนดไว้อยู่แล้วเมื่อมันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาครับถ้าทางกกตเนี่ยสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ครับทัวร์ลงแน่นอนครับ
อืม
เราจะเห็นรถทัวร์ไปจอดอยู่หน้ากกตอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่คือเรื่องที่อยู่ในความสนใจของผู้คนมากเมื่อวานครับในโลกโซเชียลมีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าตกลงมันทำได้ทำไม่ได้ใครจะเป็นคนตัดสินใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะครับเรื่องกรณีที่เกี่ยวข้องนะฮะ เรื่องที่โยนกันไปโยนกันมาครับสำหรับปมเรื่องของการใช้เลเซอร์นะครับในการที่จะโฆษณา หาเสียงนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เสาของสะพานพระรามแปดครับซึ่งเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับฝั่งธนเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมันกลายเป็นประเด็นที่เริ่มต้นจากคุณทิพานันท์มีการแชร์ภาพนะฮะ แชร์ภาพที่เกิดขึ้น แล้วในเวลาต่อมามันกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลว่าตกลงมันทำได้หรือทำไม่ได้อย่างไรครับร้อนไปถึงพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างที่คุณอุรชัยกับคุณดาวีเกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับออกโรงมายืนยันเสียงแข็งเลยนะครับบอกว่าพรรคไม่ทราบเรื่องไม่รู้เรื่องครับเป็นเรื่องการกระทำของคุณทิพานันท์นะฮะ ไปยื่นหนังสือส่งไปยังปลัดกรุงเทพมหานครด้วยตัวเองครับไม่ได้มาปรึกษาพรรคนะครับเป็นการตัดสินใจโดยพลการถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านโดยทั่วไปทางเท้านี้โดยความเป็นจริงนะครับคุณทิพานันท์นี่ยังไม่เคยเป็นสสเลยนะครับ แม้ว่าจะเคยมีบทบาทนะครับร่วมกิจกรรมทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาแต่ไม่เคยเป็นสสครับเพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ปรึกษากับผู้เลขาผู้ใหญ่ภายในพรรคเนี่ยมันก็ดูจากอะไรอยู่เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในเวลาต่อมาครับเราก็ได้เห็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ออกมานั่งแถลงข่าวด้วยตัวเองครับ ยอมรับว่าได้รับหนังสือนะครับในส่วนของกทม มีการทำหนังสือขออนุญาตมาแล้วกทมก็มีการอนุญาตด้วยครับ อนุญาต ให้ใช้พื้นที่เพื่อกิจกรรมทางการเมืองครับคิดว่าจะเป็นการหาเสียงปกติธรรมดาโดยทั่วไปครับ เจ้าตัวบอกด้วยนะครับบอกว่าถ้ารู้ว่ามีการยิงแสงเลเซอร์ด้วยก็จะไม่มีการอนุมัติครับมันก็มีคำถามตามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเวลาดูหนังสือเนี่ยการจะอนุมัติอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่มีความละเอียดรอบคอบขนาดนั้นหรืออย่างไร ผู้ว่าชัชชาติโยนไปที่กกตครับบอกว่ากกตจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าเรื่องนี้มันผิดหรือถูกครับ แล้วว่าในเวลาต่อมาครับทางคุณอิทธิพรบุญประคองครับประธานกกตครับ ก็ออกโรมาแจกแจงตามหลักการเป๊ะเลยครับ บอกว่าถ้ามีการยื่นขออนุญาต และเจ้าของสถานที่ยินยอมครับก็ไม่มีปัญหาสามารถทำได้ ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดประกาศของทางกกตทำได้ครับ นี่แหละมันก็เลยนำไปสู่ประเด็นร้อนในโลกของโซเชียลเมื่อวานนี้ครับมีความเห็นที่หลากหลายตามมากันเยอะแยะครับ ที่สำคัญมันก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยมีการตั้งเป็นประเด็นคำถามเยอะคนหนึ่งที่ถือได้ว่าสร้างสีสันเมื่อวานนี้ครับก็คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรครับนี่เป็นอดีตกกตนะครับปัจจุบันเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเสรีรวมไทย ออกมาตั้งเป็นปุจฉาที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ บอกว่าถ้ากกตเนี่ยนะฮะ วินิจฉัยแล้วบอกว่าสามารถทำได้เดี๋ยววันนี้เจอกันครับที่จริงมีคุณสมชัยพูดตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวเจอกันครับจะไปยิงเลเซอร์หาเสียงครับสำหรับหมายเลขของพรรคเสรีรวมไทยที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการเกาะติดนะครับเป็นการไล่ฟัดกกตรุ่นน้องของคุณสมชัยเนี่ยอย่างไม่ลดราวาศอกเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องนี้นะฮะจะผิดถูกอย่างไรมันต้องมีคำอธิบายต้องมีการดำเนินการนะครับเพราะอย่างที่คุณอุรชัยว่าไว้ป้ายในการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยมันมีกฎมันมีระเบียบเอาไว้อยู่แล้วครับว่ามีขนาดได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับจะไปตีความว่านี่เป็นการยิงแสงเลเซอร์เนี่ยมันก็ดูจากอะไรอยู่นะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยมันตามมาเยอะครับประเด็นคำถามที่ต้องการความชัดเจนเรื่องการใช้เลเซอร์นะครับยิงแสงเลเซอร์ในการโฆษณาหาเสียงมันทำได้แค่ไหนอย่างไรกฎระเบียบกติกานะครับขนาดของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ พื้นที่ของราชการพื้นที่ของเอกชนทำได้ทำไม่ได้อย่างไรครับ การตัดสินใจโดยตัวของคนคนเดียวทำได้ไหมนะฮะหรือต้องเป็นของทั้งพรรคการเมือง หรือถ้าเกิดว่าทำได้ทั้งสองอย่างครับ เราอาจจะได้เห็นครับ เราอาจจะได้เห็นแต่ละพรรคการเมืองในช่วงโค้งสุดท้ายทางตรงสุดท้ายหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายครับยิงเลเซอร์โฆษณาหาเสียงกันจ้าละหวั่นครับ ตึกรามอาคารบ้านเรือนทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดเนี่ยก็คงจะเต็มไปด้วยสีสันเต็มไปด้วยความพิลึกพิลั่นกันพอสมควรครับ นี่คือประเด็นที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะครับจากความไม่ชัดเจนเรื่องนี้ พอมันมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นครับก็แน่นอนที่สุด มันก็จะนำไปสู่ประเด็นคำถามพุ่งกลับไปที่กกตอีกเช่นเดิมครับ พุ่งกลับไปที่กกต.ทั้งเรื่องความชัดเจนความเข้มข้นเด็ดขาด ในการที่จะปฏิบัติตามกฎกติกาปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง ป้องกันการได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่าเอื้อประโยชน์หรือโอนเอียงให้กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งครับมันจะมีคำถามตามมาเพราะว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยเริ่มเอะใจนะครับบอกว่าเอ๊ะที่ผ่านมามันชักจะเอียงเอียงยังไงมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่ายังไงนะครับ นี่ยังไม่นับรวมเรื่องอะไร ยังไม่นับรวมว่าเรื่องเก่าเนี่ยยังเคลียร์ไม่จบเลยนะครับผู้คนยังค้างคาใจอยู่เปิดงานใหม่ครับเอางานใหม่งอกเงยเข้ามาแล้วครับให้เกิดความสับสนในหมู่ของประชาชนโดยทั่วไปครับหัวจะปวดตามมานะครับนี่ก็คือเป็นประเด็นที่มันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วครับ ทั้งทั้งที่นะครับทั้งทั้งที่ กกต.เพิ่งเจอกับทัวร์ลงครั้งใหญ่นะครับก็คือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยปัญหาสารพัดสารพันครับ ในมุมของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับเขาต้องการออกไปรักษาสิทธิ์ของตัวเองครับต้องการความชัดเจนต้องการความเข้าใจนะครับในเรื่องราวต่างๆที่ค้างคาใจที่มันเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าในมุมของกกต.กลับมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้คนโดยทั่วไปอยากจะเห็นจากปากของกกต.ครับจะเป็นเรื่องการกล่าวคำขอโทษ หรือจะแสดงความรับผิดชอบต่อความบกพร่องที่เกิดขึ้นแต่เราก็ไม่เห็นครับนอกจากการพยายามอธิบายนะครับบอกว่าปัญหาเนี่ยมันได้รับการแก้ไขแล้ว บอกว่าหีบกล่องบัตรเลือกตั้งก็ดีนะครับหรือระหว่างการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งนะครับไปยังจุด ที่จะถือว่าเป็นจะเก็บไว้แล้วก็จะมีการนับเนี่ยนะฮะจะมีทั้งกล้องนะฮะวงจรปิดจะมีทั้ง จี พี เอส นะครับเพื่อสามารถที่จะตรวจสอบได้ นะฮะก็พยายามที่อธิบายไปถึงตรงนู้น นอกจากนี้นะครับสิ่งที่มันเป็นประเด็นก็คือว่ายังมีการสั่งกำชับไปยังผู้อำนวยการเลือกตั้งในแต่ละจังหวัดครับ บอกว่าให้ควบคุมการเลือกตั้งสสวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ ให้เป็นไปอย่างเข้มงวด รอบคอบรัดกุมถูกต้องตามกฎหมายระเบียบปฏิบัติกติกาและแนวทางของทางกกต.ครับ คนที่ออกมากำชับก็หนีไม่พ้นคุณแสวงบุญมีครับเลขาธิการกกต.นะฮะ มันก็มีคำถามนะครับมันมีข้อสงสัยมีคำถามค้างคาใจตามมากันพอสมควรนะฮะบอกว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเคยมีการสั่งกำชับให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด อย่างที่มีการพูดไว้เมื่อวานหรือเปล่าหรือไม่มีหรือเป็นเพียงแค่การเรียกมาอบรม ไม่ได้มีผ่านขั้นตอนในการปฏิบัติอบรมเสร็จปล่อยกลับบ้าน อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ได้เคยปฏิบัติจริงหรือเปล่านะฮะเพราะทางกปนก็คือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่เจอกับปัญหาจากการสอบถามของผู้คนในวันใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากปนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมาจากข้าราชการครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครูครับนะฮะ โดยข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธกันไม่ได้ก็คือว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎกติกาว่าด้วยการเลือกตั้งน้อยมากครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงกฎกติการะเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งมันเปลี่ยนกันเกือบทุกรอบครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าในการเลือกตั้งหกครั้งหลังสุดครับแล้วนับประสาอะไรครับครูเนี่ย ถูกสอนอบรมนะครับให้ทำหน้าที่ในการสอนเด็กตามแนวทางหรือหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่แต่ว่าเรื่องความรู้ความเข้าใจเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของครูโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ผู้คนซึ่งร้อนและอุอยู่แล้วครับเมื่อวันที่เจ็ดสภาพอากาศร้อนมากพอไปสอบถามเจ้าที่กปนแล้วตอบไม่ได้ครับมันยิ่งเพิ่มดีกรีความร้อนให้ระอุเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงจะโยนบาปไปที่กปนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ กกตครับและสำนักงานกรรมการการเลือกตั้งครับที่มีคุณแสวงบุญมีเนี่ยเป็นเลขาธิการอยู่เนี่ยก็แน่นอนที่สุดครับปฏิเสธความรับผิดชอบไปไม่ได้ เพราะว่าจะต้องเป็นหน่วยงานที่ต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะทดสอบในการที่จะประเมินผลนะครับเตรียมในการที่จะรับมือเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะเพราะรู้อยู่แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงกติกาอีกแล้ว เพียงแต่ว่าบางอย่างที่มันยังเหมือนเดิมอยู่อย่างเช่นการใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าการใช้ สิทธิเลือกตั้งนอกเขตรวมไปจนกระทั่งถึงนอกราชอาณาจักรยังไงมันก็ต้องมีครับ บทเรียนจากการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยทนโทษอยู่แล้วครับสามารถที่นำมาสรุปนะฮะหาวิธีการในการที่จะรับมือครับ แต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจนนะครับ แม้แต่เรื่องกรณีของบัตรเลือกตั้งที่นิวซีแลนด์ใช่ไหมครับที่ส่งมาแล้วปรากฏว่าไม่มีคนไปรับ อันนี้ก็เป็นปัญหาครับซึ่งแน่นอนที่สุดกกตก็ถูกมองอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นคำถามที่มันตามมาก็คือว่าช่วงเวลาที่มีอย่างเหลือเฟือในการที่จะรับมือกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมันถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะฮะ และยิ่งมีข่าวคราวว่ากกตเนี่ยบินไปดูงานในต่างประเทศในช่วงก่อนจะถึงวันเลือกตั้งจริงเนี่ยสองสามสัปดาห์เท่านั้นครับทั้งที่มันมีปัญหาให้เคลียร์ให้แก้ไขอยู่เยอะครับ เรียกได้ว่าทัวร์มันก็เลยลงครับ ทัวร์นี่ไปจอดอยู่หน้ากกตเยอะครับ เพราะว่าโดนทัวร์ลงอย่างหนักครับว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนอย่างไรในเรื่องของการบริหารการจัดการของทางกกตด้วยครับ คราวนี้มันมาถึงบทสรุปสุดท้ายนะครับคุณอุรชัยคุณดาวี คือจริงๆแล้วปัญหาสำคัญเนี่ยที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่ามันมีแกปห่างมันมีช่องว่าง ระหว่างกกตกับประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งมีมีความรู้ความเข้าใจค่อนข้างจำกัดเขาอยากจะรู้อยากจะทราบมีคำถามเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่มันมีแกปห่างเกิดขึ้นเพราะว่ากกตเนี่ยชุดนี้เราไม่ได้เห็นตัวตึงเราไม่ได้เห็นโฆษกที่มาจากกกตด้วยกันนะฮะ
ครับ
เพื่อทำหน้าที่ในการสื่อสารอธิบายนะฮะซึ่งมันในในช่วงที่ผ่านมากกตหลายชุดเราได้เห็นนะครับตั้งแต่คุณยุวรัตน์กมลเวชตั้งแต่อาจารย์โคธมอริยานะฮะอาจารย์สุดศรีสัตยธรรมหรือแม้แต่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ นี่เป็นตัวตึงครับมีเรื่องอะไรปั๊บออกทันทีครับแต่ปรากฏว่ากกตชุดนี้เราไม่เห็นนะไม่เราไม่ได้เห็นมีใครอาสาจะมาเป็นตัวตึงหรือเป็นโฆษกของกกตนะครับจะด้วยเกรงดอกพิกุลจะร่วงเหมือนกับพังพังเพยของไทยโบราณหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่สิ่งที่เราได้เห็นครับคุณแสวงบุญมีเนี่ยหนังหน้าไฟเลยนะครับ
อืม อืม
ออกโรงมาโดนทุกเรื่องครับทั้งที่คุณแสวงบุญมีเป็นเลขาธิการกกตครับ เป็นคนที่เตรียมวาระการประชุมของกกตแต่ไม่สามารถไปนั่งร่วมประชุมกับกกตไม่สามารถไปโหวตเสียงกับกกตได้ครับแต่เจ้าตัวนี่โดนแล้วโดนอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ
อืมครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ